ท่านไพจิตร ศรีวรขานครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมไพจิตร ศรีวรขานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัด นครพนมพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ จังหวัดนครพนมและจังหวัดใกล้เคียงในภาคอีสานเกือบทั้งหมดนะครับได้ รับทราบว่า เกิดโรคปากเท้าเปื่อย กับปศุสัตว์วัวของพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ขอให้ทางอธิบดีกรมปศุสัตว์และปศุสัตว์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับได้ให้ความเอาใจใส่เพราะว่าชีวิตจิตใจของคนที่มีวัวมี สัตว์เลี้ยงที่เกิดการ โรคระบาดเนี่ยก็ยากที่จะต้อง ได้มาแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับขอกราบเรียนท่านประธานได้โปรดให้ทางฝ่ายปศุสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะปศุสัตว์จังหวัดทุกจังหวัดนะครับได้ทำเรื่องนี้อย่างเป็นชีวิตจิตใจด้วยเรื่องที่สอง ชลประทานลำน้ำก่ำ ได้ก่อสร้างระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเป็นเวลากว่าสามปีแล้วครับท่านประธานครับจนถึงขนาดนี้ยังไม่ได้ใช้ สร้างความ เดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ต้องการใช้น้ำเพื่อการเกษตรแล้วหากได้ทำโดยเร็ว ก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาของประชาชนที่ขาดแคลนน้ำแล้วก็จะพลอยได้ข้าวได้น้ำแล้วก็เป็นชีวิตจิตใจที่อยากให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนขอความกรุณาท่านประธานได้ให้เร่งรัดให้ทำโดยเร็วปรากฏว่าฝ่ายที่ไปทำเนี่ยก็ทำหลายๆแห่งนะครับ ซึ่งกรมชลประทานเองควรจะได้ จัดระบบให้ให้ให้เสร็จเป็นแห่งๆไปโดยเร็วและการทำก็ไม่ควรจะเกินปีเดียวน่าจะแล้วเสร็จไม่ใช่สามปีก็ยัง เหมือนเดิมอยู่นะครับก็ขอความกรุณาให้ท่านประธานได้กราบเรียนท่านอธิบดีกรมชลประทานได้โปรดช่วยเหลือด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับต่อไป